สวัสดีครับผมนายชงพลายทองเงินนะครับผม สำหรับภารกิจวันนี้ครับพาพ่อ พลาย ปันเมืองก็มาถึงบ้านที่เรียบร้อยนะครับผมต่อไปเราก็จะ เดินทางกลับบ้านไปครับที่บ้าน20หลังนะครับผม
ก็จะเดินทางกลับบ้านเป็นเพื่อนกับพ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ
ก็จะ ครับผม ตอนนี้ก็พลายหนุ่มเสกก็กินหญ้าเราอยู่ข้างหน้าเลยนะครับผม
วันนี้พ่อใหญ่ก็จะยืมที่อยู่ของพลายบุญส่งแป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยหน้าเมียน อ๋อโทษ ทิศมีสมุนบ่ทิศ พูดได้แล้ว
วันนี้เลิกงามยามดีนะคะพ่อพลายหนุ่มเสกก็จะไปอยู่ ที่บ้านนะคะ20หลังนะคะ
เดี๋ยวเราก็อาบน้ำให้ผู้ใหญ่ก่อนครับว่า
โอ้พ่อใหญ่ มาถึงก็เล่นดินเลยนะคะ พาพ่อใหญ่ไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ตามลง ตามลงตามลง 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 โอ้ โอ้
ก่อนจะกลับบ้าน20หลังนะคะ ก็จะมาอาบน้ำก่อนนะคะ
โอ้ย ยี่ต้องตื่น โอ้ย มา เห็นไหม
คุณตาธงชัยก็จะมองนะคะ
ตามมาลงตามมาลง
มาอาบน้ำที่บ้านคุณตานะคะ
ตามลงตามลงตามมาลง ตามหัวลง ตามลงตามลง อ๋ออ๋อ เฮ้ยอ๋อ อ๋อ
พ่อพลายหนุ่มเสกก็กินหญ้ารออยู่นะคะ
เราอยากพายกาแฟคุณชัยครับ โอ้ย
ถ่ายกันนะคะ
โอ้ย อ๋อ อ๋อเรียกไหม เรียกไหม
พ่อใหญ่จะหาที่ถูนะคะ <laughs> ปกติ
อ๋อ
ถ้าที่บ้านนะคะ ได้อาบน้ำอย่างนี้ก็จะเดินไปหาเสาเลยนะคะ
โอ้ยเห็นไหมที่ไหนเห็นไหมโอ้ย
เอาไปไหนพ่อใหญ่
อ๋ออ๋อเดี๋ยว
อาบน้ำก่อนค่ะอาบน้ำก่อน
ยี่ต้องตีนะ อ๋อเนี่ยอ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋องานบกอะไรอีกนะ เอา เอา ก่อนนะครับผม เอาเนี่ย
อ้าว พ่อใหญ่มาทางนี้ค่ะ
เอา เอาเอา ลงลง ลง โอ้ มาแล้วครับไปกันเลยครับผม ไหน พูดได้มึงรีบเรง
ก็ เดินทางไป ที่บ้าน20หลังแล้วนะคะแล้วก็แวะ เก็บหญ้าของเขาไปด้วยนะคะ
ครับผม ตอนตัวเตยยิปะวันเดียว ไอ้ตังโดนไอ้ยิปะวันไง ไอ้ตังโดนตัวเตยยิปะวันไง
พ่อใหญ่ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ
นะครับผมก่อนจะ เดินทางไปถึงบ้านก็พาพ่อใหญ่แวะ ลงอาบน้ำสักหน่อยนะครับผมเพราะว่า ได้อาบน้ำ สระใหญ่อย่างนี้นานแล้วนะครับผมก็เลยพาพ่อใหญ่มาอาบน้ำหน่อยครับเพื่อจะได้คลายร้อนนะครับผม ว่าช่วงนี้ก็ อากาศกำลังร้อนพอดีนะครับผม เลยพาพ่อใหญ่มาอาบน้ำคลายร้อนหน่อยนะครับผม
ก่อนกลับบ้านนะคะพ่อใหญ่จะแวะเล่นน้ำสักหน่อยนะคะ เย็นไหมคะพ่อใหญ่
อาบน้ำก่อนนะครับ
อาบให้ควานด้วยค่ะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ไม่ยอมเปียกคนเดียวนะคะ
พ่อใหญ่จะอาบน้ำให้ควานด้วยครับ นานๆพ่อใหญ่จะได้อาบน้ำแบบนี้นะครับผม แต่อาบแต่น้ำ ตรงอยู่ที่บ้านนะครับ
เย็นไหมคะพ่อใหญ่เย็นบ่พ่อใหญ่
แล้วก็ ครับก็จะอาบน้ำรอพายหนุ่มสีก่อนนะครับพลายหนุ่มสีก่อน
โอ้เห็น
ว่าพลายหนุ่มสียังไม่มาครับเดินตามหลังมาครับอยู่ โอ้ทำมาลูก
แต่ควานของพ่อใหญ่เหมือนกลัวจะเปียกน้ำนะคะพ่อใหญ่ก็เลย <laughs> ควานเอา <laughs> พ่อใหญ่ไม่ยอมนะคะจะให้ควานเปียกด้วย
โอ้ครับใหญ่มุดหัวนะครับโอ้ โหครับ
แต่ควานของเราก็ มือติดกาวนะคะ
เดี๋ยวจะสนุกนะครับโอ้
มือติดกาวนะคะ
โอ้ โหโอ้โห
นี่พ่อใหญ่ว่าไม่ยอมเปียกใช่ไหม
ใหญ่นะครับ เร่งไปใหญ่เร่งเราครับผม โอ้
เอาอีกค่ะ
ใส่อาบให้ควานด้วยนะครับ โอ้ สบายใจเลยนะครับพ่อใหญ่ของเราได้อาบน้ำวันนี้นะครับ โอ้นะครับพลายลงสีมาแล้วครับผม โลโล
ฮ้อนๆจะอาบน้ำสักก่อน
โล
พลายหนุ่มเสกก็มาอาบน้ำเหมือนกันนะคะ
โอ้เฮ็ดหยังคือใหญ่แต่นี่ เอาไปต้มใส่ผักบวกเนี่ยเป็นหยังนี่
ลงไปแล้วนะคะอาบน้ำเหมือนกันนะคะเย็นสบายนะคะวันนี้ ก่อนจะกลับบ้านกันนะคะเราจะแวะมาเล่นน้ำก่อนนะคะ ลงไปแล้วเย็นสบาย
พลายอาบน้ำยัง พลายเอ้ย เย็นไหม
แต่ ควานของพ่อใหญ่ไม่ยอมเปียกเลยนะคะ <laughs> พ่อใหญ่ว่าจะให้ควานเปียกสักหน่อย
สนุกไหมพ่อพลาย
<laughs>
ไปอาบน้ำ
โอ้ เกือบล้มครับ
ดูพ่อพลายทองเงินที่ เล่นน้ำอย่างสนุกสนานเลย
พลายหนุ่มเสกลงน้ำไปตัวดำเลยนะคะ ส่วนพ่อใหญ่ก็จะสีก็จะชัดขึ้นกว่าเก่านะคะ
ดีใจมากครับที่ได้เล่นน้ำนะครับดูครับ
ว่าจะ พ่อใหญ่ว่าจะให้ควานเปียกสักหน่อยควานก็ไม่ยอมนะคะ
นานๆใจเล่นน้ำแบบนี้นะครับผม ไปโอ้
เย็นหลายพี่น้องเย็นหลา
พ่อใหญ่ได้เล่นน้ำนะคะไม่อยากขึ้นค่ะ
ย โอ้เริ่มถอดเอาโซ่ตัวนั้น มีโซ่ใส่ลามบัดนี้
โอ้โหหมดลงไปแล้วนะคะพ่อพลาย
โอ้ แล้วเปียกแล้ว ไป ครับ หยุดร้อนแล้วนะครับทีนี้ได้อาบน้ำแล้วสดชื่นแล้วนะครับผม
แล้ว ตักเป่าเลย
ดู
ตักเป่า
ดูเบา
ดู
โอ้ ครับเสียงดังเลยครับ
โอ
ไปแล้วนะ
้
ครับ
ไป เป่าน้ำให้ตากล้องด้วยนะคะ
เบา
<laughs> จะได้เย็นทั่วถึงกันนะคะ
มาเลยตัก
ครับสวัสดีครับอาบน้ำเย็นสบายครับ
ว่าจะเป่าให้ตากล้องกันหน่อยครับตากล้องเดินหนีนะครับผม
ตากล้องไม่กลัวเปียกหรอกค่ะตากล้องกลัวกล้องเปียกค่ะ
ครับผม ไปกันเลยครับผม
ตอนนี้นะคะพ่อพลายทั้งสองเชือกก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะคะ
ตอนนี้
แต่ว่าขากลับนี้พ่อพลายหนุ่มเสกจะเดินนำหน้าพ่อใหญ่นะคะ
พ่อพลายทองเงิน
กินยาก่อนพักเมื่อย
ส่งพ่อพลาย หนุ่มเสกมาถึงบ้านแล้วนะคะ
แดดฮ้อนแดดฮ้อน
เป็นไรครับพันทิศเป็นไร โอ้รถติดเลยครับ
เอารถให้ควานสิทธิ์ขึ้นน้อยรถควานสิทธิ์ตกถนน
โอ้
พ่อพลาย
ขอแรงพ่อดุมซิงเหรอ
จ้าขอแรง
ก็เลย
โอ้ไม่ใช่ถึง 3-4 กิโลนึงบอกเหรอ
พ่อหนุ่มเสกหน่อย
ขอนำมั่งอันนี้ยุ่ง
ถามเลยเนาะ
ตีโอ้ยตกตัวไหนตัวไหน
เลยจีตัว
รถเจ้าสิทธิ์ตกถนนพ่อพลายไปช่วย
ในเจนี่ยุ่งเนาะ เจนี่ยุ่ง
เอารถเขาขึ้นหน่อย
เบิ้งให้แต่ว่าได้หรือว่าได้อีกเที่ยนึงเด้ แล้วก็มันมีมองดันบ่ล่ะ
เดินทางมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้ทีทุกท่านนะครับได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกริ่งในช่องพลานเงินของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจ จากคลิปนี้กล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้องสูงเรื่อง สูงมาสูงเลยมาสูง
สวัสดีค่ะ